สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยที่เพิ่งออกไปนะครับ สูตรเข้าโต๊ดอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้เพิ่ง เพิ่งให้ชมหวยฮานอยพิเศษไปก็เข้าโต๊ดเช่นกันนะครับ เป็นตัว เค กับหัวเลยนะฮะ สามตัวบนออกสามหนึ่งหก สองตัวล่างออกห้าห้า ก็พรุ่งนี้ตามเลยนะครับ เลขเบิ้ลนะครับห้าห้าตาม ตามห้าตามศูนย์แล้วก็เลขพี่น้องที่อยู่ติดกันนะครับ ซื้อได้ทั้งบนและล่างนะฮะ มีเลขที่ สามตัวบนนะครับสามหนึ่งหก เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนะครับ แต่ว่ามันออกหกหนึ่งหนึ่งหกนั่นนี่นะฮะเป็นตัวกลับนะครับเนี่ยผมเขียนตัวกลับไว้ เพราะผมสังเกตเห็นว่ามันมีหก มีเลขอื่นมีสามอย่างเงี้ยนะครับ มันมัน มันอยู่ทั้งสองหลัก แต่สาม ไม่ออกนะครับออกหก ออกหกหลัก หลักหน่วยนะครับผมให้หลักสิบมันออกทั้งสิบทั้งหน่วยมันออกหลักหน่วยนะครับ สามหนึ่งหกเข้าโต๊ดหนึ่งหกสามนะครับแนวตรง ลงมาตรงๆนะครับแล้วก็สามหกหนึ่งนะครับ ก็ต้องสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้ามันมีเลขทุกหลักนะครับก็จะยุบเหลือตัวเดียว สาม สาม สามอย่างเงี้ยครับเอาสามไว้ตัวหนึ่งแล้วแต่จะเลือกหลักไหนนะครับ บางคนก็คิดแบบนี้ซึ่งก็เป็นวิธีคิดที่ง่ายๆแล้วก็มีโอกาสถูกเยอะเหมือนกันนะฮะเท่าที่สังเกตดูนะครับ สูตรเข้าหลักร้อยนะครับสามเนี่ยนะฮะ กับหลัก หน่วยหกครับหลุดหลักสิบนะครับ ก็ เอามาให้ชมนะครับ ให้ดูว่าสูตรมันเข้าโต๊ด ลองจากฮานอย วี ไอ พี ก็มาฮานอยนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็เข้าโต๊ดฮานอยธรรมดาปกติก็เข้าโต๊ดนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นฮานอย วี ไอ พี มันจะเข้าโต๊ดอีกหรือเปล่านะฮะ ก็ถ้าใครซื้อถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนผมถ้าจับผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ